บทที่ 95 สำรอง 3 ที่ใจกลางของเทือกเขาธารน้ำแข็งมีพระราชวังน้ำแข็งอันงดงามตั้งอยู่ ในขณะนี้มีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์จำนวนมากที่มีปีกสีเงินรวมตัวกันอยู่ในวังน้ำแข็งบางตัวมีปีก7คู่ บางตัวมีปีก9คู่ และบางตัวมีปีก10คู่ ที่ด้านบนสุดมีบัลลังก์ทองคำและผู้ที่นั่งอยู่บนนั้นเป็นคนเดียวที่มีปีก10คู่เขาหล่อมาก และผมสีเงินของเขาห้อยลงมาอย่างหลวมๆเขาสวมมงกุฎปีกศักดิ์สิทธิ์พิเศษบนศีรษะของเขา และแสงสีทองจางๆไหลรอบๆมันเช่นเดียวกับปีกทั้ง10คู่ของเขา ด้านล่างมีชายและหญิงรูปงาม6คนที่มีปีกสีเงิน9คู่ทั้งสองนั่งบนบัลลังก์ทั้งสองด้าน ถัดลงมาคือสมาชิกเผ่าขนนกสีเงินที่มีปีก8หรือ7คู่ สำหรับเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินมันง่ายมากที่จะแยกแยะความแข็งแกร่งของผู้คนเพียงแค่ดูที่จำนวนปีกใครๆก็สามารถบอกได้ว่าสำหรับทุกๆดินแดนหลักจะมีปีกสีเงินเพิ่มอีกคู่หนึ่ง ผู้ฝึกฝนที่มีปีก7คู่อยู่ในอาณาจักรกีเยา ผู้ฝึกฝนที่มีปีก8คู่อยู่ในดินแดนบะเฮือง ผู้ฝึกฝนที่มีปีก9คู่อยู่ในอาณาจักรจิ๋วเทียน ผู้ฝึกฝนที่มีปีก10คู่เทียบเท่ากับอาณาจักรเศษคิง โดยธรรมชาติแล้วชายรูปงามบนบัลลังก์คือเศษคิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป มันจะต้องสั่นสะเทือนไปทั่วโลกอย่างแน่นอน ในยุคที่ไม่มีเศษในโลกนี้นักปราชญ์โบราณทั้งสี่แห่งการแข่งขันในอวกาศได้กล้าที่จะขับไล่มรดกอมตะของมนุษย์ออกไปอย่างไรก็ตามเศษ King of Silver Feather Race ได้ตื่นขึ้นอย่างเงียบๆเมื่อเขาออกจากที่ราบน้ำแข็งนี้โลกจะรอคอยการปฏิวัติอย่างแน่นอน ในขณะนี้มันอยู่ในไอพาเลสเศษ King of Silver Feather Race นั่งอยู่บนบัลลังก์ดวงตาสีทองที่สวยงามของเขากวาดตามองสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินด้านล่างและพูดว่าคุณคิดอย่างไรกับการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ในอวกาศไม่ต้องสงสัยเลยว่าข่าวการกำจัดการแข่งขันในอวกาศทำให้การแข่งขันขนนกสีเงินตกใจ ในฐานะหนึ่งใน100เผ่าพันธุ์ชั้นนำในยุคโบราณแม้ว่าเผ่าพันธุ์อวกาศจะไม่แข็งแกร่งมากนักเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งใน100เผ่าพันธุ์ชั้นนำในยุคอมตะตอนนี้พวกเขาถูกกำจัดในเวลาเพียงไม่กี่วันพวกเขาสังเกตเห็นสิ่งนี้อย่างแน่นอน เศษคิงพูดเพราะเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงิน Ancient Sage ได้กล่าวไว้ว่าฝ่าบาทข้าคิดว่ามีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการกำจัดเผ่าพันธุ์ในอวกาศเป็นไปได้มากกว่ามันทำโดยมนุษย์เอาเลยราชาผู้รอบรู้กล่าวสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอื่นๆก็หันมามองที่ Ancient Sage รูปลักษณ์ของการแข่งขันในอวกาศนั้นครอบงำเกินไปทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวพวกเขาเรียกร้องให้แบ่งดินแดนภายใน1 ล้านไมล์ซึ่งใหญ่กว่าที่ราบน้ำแข็งที่เผ่าพันธุ์ของฉันครอบครองมากพวกเขาถึงกับขอให้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อมตะและครอบครัวของมนุษย์โบราณย้ายออกไปจากดินแดนแห่งนี้สิ่งนี้จะทำให้มนุษย์ไม่พอใจอย่างแน่นอนนักปราชญ์โบราณพูดช้าๆแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีนักปราชญ์ในมนุษย์แต่นั่นเป็นเพียงผิวเผินเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่ามีเศษอื่นในมนุษย์หรือไม่ตัวอย่างเช่นเมื่อ10 ปีก่อนมีคนผ่านการทดสอบเศษและกลายเป็นเศษนักปราชญ์โบราณของเผ่าอสูรพยายามฆ่าเขาบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแต่ก็ไม่สำเร็จเขาได้รับบาดเจ็บด้วยซ้ำสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นอัจฉริยะของมนุษย์ที่ผ่านการทดสอบหมายความว่าต้องมีเศษอื่นในมนุษย์แต่พวกมันหายากเกินไป นอกจากนี้ตามความเข้าใจของเรามรดกอมตะของมนุษย์ล้วนถูกทิ้งไว้โดยปราชญ์โบราณไม่มากก็น้อยมีปราชญ์โบราณที่ยังไม่ล่วงลับไปโดยสมบูรณ์และอาศัยอยู่เป็นรากฐานของมรดกอมตะดังกล่าวตอนนี้การแข่งขันในอวกาศได้ถูกกำจัดไปแล้วเป็นไปได้มากกว่าเหล่าปราชญ์ที่ซ่อนอยู่ในความมืดของมนุษย์ไม่สามารถยืนหยัดได้อีกต่อไปและดำเนินการเพื่อกำจัดเผ่าพันธุ์ในอวกาศบทที่ 96 ทัศนคติต่อมนุษย์1ผู้เชี่ยวชาญด้านการแข่งขันขนนกสีเงินคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยกับการวิเคราะห์เศษโบราณของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงิน ในฐานะเผ่าพันธุ์โบราณที่ทรงพลังเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินนั้นค่อนข้างต่ำต้อยและฉลาดกว่าเผ่าพันธุ์อวกาศมากนี่เป็นเพราะเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินรู้ว่านี่ไม่ใช่ยุคบรรพกาลอีกต่อไปที่มนุษย์ยังต้องใช้ชีวิตอย่างต่ำต้อย หลังจากยุคบรรพกาลเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นได้เข้าสู่ห้วงนิทราในขณะที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ค่อยๆรุ่งเรืองขึ้นนอกจากนี้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณถือกำเนิดขึ้นทีละองค์พร้อมกับปราชญ์โบราณ ทิ้งมรดกอมตะไว้มากมาย เป็นผลให้มนุษย์ได้กลายเป็นเจ้าแห่งโลกนี้ หากเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นยังคงมองโลกนี้ด้วยวิธีคิดแบบเก่า พวกเขาจะต้องผิดหวัง นักปราชญ์โบราณอีกเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินขมวดคิ้ว แม้ว่าการแข่งขันในอวกาศจะค่อนข้างก้าวร้าวกว่าเล็กน้อย แต่การกระทำของมนุษย์นั้นเกินกว่าเหตุพวกเขาพยายามส่งข้อความเตือนเผ่าพันธุ์อื่นๆว่ามนุษย์เป็นนายของโลกนี้หรือไม่ ฮิฮิย้อนกลับไปในยุคบรรพกาลพวกเขาต้องยอมอ่อนข้อให้หมื่นเผ่าพันธุ์ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นใหญ่ที่สุดในโลกนี้ แต่ก็มีเผ่าพันธุ์โบราณหลายเผ่าที่ความคิดยังอยู่ในยุคบรรพกาลพวกเขาไม่พอใจอย่างมากที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ในอวกาศเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่ำต้อย แม้แต่ในการแข่งขันขนนกสีเงินหลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เรารับทราบว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในทุกวันนี้ นักบุญโบราณองค์ที่3กล่าวอย่างเย็นชา อย่างไรก็ตามในขณะที่เผ่าพันธุ์อื่นกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่สามารถปกครองต่อไปได้อีกต่อไปแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะยังมีเศษอยู่แต่ก็คงมีไม่มากนักพวกเขาไม่มีสิทธิ์ครอบครองดินแดนมากมาย ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาครอบครองพื้นที่ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้การแข่งขันขนนกสีเงินปรากฏขึ้น เราต้องครอบครองจุดที่ดีที่สุดที่สอดคล้องกับสถานะของเราปราชญ์โบราณอีกสองคนรู้สึกว่าเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินไม่สามารถอยู่ในที่ราบน้ำแข็งต่อไปได้ย้อนกลับไปตอนที่พวกเขาหลับสนิทพวกเขาไม่คัดค้านการที่มนุษย์ยึดครองดินแดนสำคัญมากมาย เมื่อเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินปรากฏตัวขึ้นพวกเขาจะครอบครองพื้นที่หลักในการพัฒนา มีเพียงการครอบครองสถานที่ที่ดีพอเท่านั้นที่เผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินจะพัฒนาได้ดีขึ้นและให้กำเนิดผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งขึ้น นักปราชญ์โบราณคนแรกของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินขมวดคิ้วฉันรู้สึกว่าเราต้องหารือเรื่องนี้กับมนุษย์มิฉะนั้นเราอาจจบลงเหมือนการแข่งขันในอวกาศชางหมิงฉันคิดว่าคุณกลัวเผ่าพันธุ์มนุษย์จริงๆ นักปราชญ์โบราณเผ่าขนนกสีเงินมองมาที่เขาและตะคอกอย่างเย็นชา ความแข็งแกร่งโดยรวมของการแข่งขันขนนกสีเงินนั้นเหนือกว่าการแข่งขันในอวกาศอย่างมากนอกจากนี้เราไม่ขออะไรมากไปกว่าอาณาเขตที่ดีมนุษย์จะกล้าปฏิเสธและเพิกเฉยต่อเราได้อย่างไร แม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีปราชญ์ซ่อนอยู่ภายใน พวกเขาก็ยังต้องยอมจำนนต่อราชาของเรา การแข่งขันขนนกสีเงินไม่ได้มีเพียงเศษโบราณเท่านั้นแต่ยังมีราชาแห่งเศษคิงเหรียญพวกเขาแข็งแกร่งกว่าการแข่งขันในอวกาศมาก ชางหมิงปราชญ์โบราณเผ่าขนนกสีเงินถอนหายใจ ฉันแค่คิดว่าเราไม่สามารถประเมินเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่ำไปในยุคดึกดำบรรพ์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณได้ถือกำเนิดขึ้นในเผ่าพันธุ์มนุษย์และพวกเขาก็ฝ่าฟันการปราบปรามเผ่าพันธุ์อื่นๆจนกลายเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นนำแม้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะไม่อยู่แล้วและเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ลดลงอีกครั้งแต่หลังจากยุคดึกดำบรรพ์เผ่าพันธุ์อื่นๆก็เข้าสู่ห้วงนิทราในขณะที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กลับสถานการณ์และจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาทีละคนทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่สามารถประเมินค่าต่ำไปได้เลยยังมีเศษโบราณในเผ่าพันธุ์ของเราที่หลับสนิทและช่วยให้พวกเขาตื่นขึ้นในยุคนี้ฉันเกรงว่าจะมีปราชญ์ที่เป็นมนุษย์ด้วยและพวกเขาอาจไม่ใช่แค่ปราชญ์โบราณธรรมดาเศษโบราณมีความคิดเห็นสูงมากเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ อย่างไรก็ตามนักปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินคนอื่นไม่ได้คิดมากเรื่องนี้พวกเขาคิดว่าเขาเพียงแค่กลั่นกรองข้อมูลเท่านั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเสื่อมถอยลงแล้วแม้ว่าปราชญ์ของพวกเขากำลังหลับอยู่แต่ก็มีไม่มากพวกเขาไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อื่นได้ ในขณะนี้ข่าวที่น่าตกใจมาจากโลกภายนอก เศษเดโมนิกวอลโบราณที่ไปสำรวจดินแดนบรรพบุรุษของการแข่งขันอวกาศได้เสียชีวิตพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆของเผ่าพันธุ์โบราณ นั่นเป็นเพราะผู้เชี่ยวชาญลึกลับที่กำจัดการแข่งขันในอวกาศได้ทิ้งอาเรโบราณระดับปราชญ์ที่น่าสะพรึงกลัวไว้หลายตัวเมื่อเศษจากเผ่าพันธุ์โบราณปรากฏตัวขึ้นพวกเขาจะเปิดใช้งานชุดสังหารโดยอัตโนมัติเพื่อกำจัดผู้บุกรุก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินตกใจกับข่าวนี้ เศษโบราณอีกคนล้มลง เผ่าพันธุ์มนุษย์เตือนว่าพวกเขามีปราชญ์ด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามฝ่ายเหยี่ยวของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินก็ตะคอกอย่างเย็นชาด้วยวิธีดังกล่าว ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามนุษย์ทำมันนี่เป็นการบอกเป็นนัยว่าเราไม่สามารถยุ่งกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้หรือฮิฮิเราจะเป็นฝ่ายปฏิเสธก่อนโปรดออกคำสั่งพระราชาของข้า เนื่องจากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินจึงหวังว่ากษัตริย์จะสามารถสั่งให้ปราบปรามเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ คุณทำไม่ได้ ชางหมิงรีบกล่าว สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ Sage King ของการแข่งขันขนนกสีเงินบนบัลลังก์ทองคำเขาเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่าง Sage King of the Silver Feather Race เงียบไปนานก่อนที่เขาจะพูดในที่สุดตอนนี้ที่ The Silver Feather Race ได้เข้ามาในโลกถึงเวลาแล้วที่เราจะยึดครองดินแดนที่ดีกว่านี้เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นไม่ง่ายเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นมีเศษโบราณที่หลับลึกมาตั้งแต่ต้นและรู้ว่าโลกกำลังตื่นขึ้นเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณที่ฉลาดอย่างยิ่งและรอบรู้อดีตและปัจจุบันเราไม่สามารถประมาทพวกเขาได้ เห็นได้ชัดว่า Sage King ของเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินไม่เคยประเมินมนุษย์ต่ำไป นักปราชญ์โบราณจากฝ่ายเหยี่ยวรู้สึกงุนงงและถามทันทีว่าราชาผู้รอบรู้ คุณไม่จำเป็นต้องแนะนำฉันอีกต่อไปเผ่าพันธุ์มนุษย์จะประเมินค่าต่ำไปไม่ได้ เขาพูดอย่างจริงจังความตั้งใจของเขาเป็นตัวกำหนดการแข่งขันขนนกสีเงินทั้งหมดเพราะเขาแข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์ บทที่ 97 ทัศนคติต่อมนุษย์ 2 เนื่องจากกษัตริย์ได้ตัดสินใจแล้ว คนอื่นๆ จึงไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากยอมรับในคำพูดของเขา ในทางกลับกันเผ่าพันธุ์โบราณจำนวนมากปรากฏขึ้นเมื่อนานมาแล้วทัศนคติของพวกเขาเหมือนกับเผ่าพันธุ์ขนนกสีเงินพวกเขาเก็บรายละเอียดต่ำและไม่ทำตัวก้าวร้าวต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์มากเกินไปพวกเขายังคงระมัดระวังและค่อนข้างเป็นมิตร อย่างไรก็ตามมีเผ่าพันธุ์โบราณที่มีอำนาจเหนือกว่ามากหลังจากการทำลายล้างของเผ่าพันธุ์อวกาศพวกเขายิ่งโกรธมากขึ้นและรู้สึกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังท้าทายศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่น ตัวอย่างเช่นการตายของเศษ Demonic War โบราณทำให้เผ่าพันธุ์โบราณที่ทรงพลังนี้โกรธแค้นอย่างสมบูรณ์ ดินแดนตะวันออกประกอบด้วย 5 ภูมิภาคทางตะวันออกอันกว้างใหญ่ของทวีปแห่งแลนด์ซึ่งครอบคลุมรัศมีหลายร้อยล้านไมล์ ภูมิภาคนี้คล้ายกับดินแดนรกร้างทางตอนใต้ ซึ่งมีโรงเรียนแห่งความคิดหลายร้อยแห่งประเทศนับพันและดอกไม้นานาพันธุ์บานสะพรั่งเป็นภูมิภาคที่การบ่มเพาะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ถึงจุดสูงสุด ในทำนองเดียวกันในยุคดึกดำบรรพ์เผ่าพันธุ์โบราณจำนวนมากเลือกที่จะจำศีลในดินแดนอันกว้างใหญ่นี้ตอนนี้พวกเขาค่อยๆตื่นขึ้น เมื่อเผ่าพันธุ์โบราณบางเผ่าได้ยินว่าเผ่าพันธุ์อวกาศถูกทำลาย พวกเขาตกใจและโกรธมากผู้เชี่ยวชาญโบราณที่มีอำนาจบางคนเรียกร้องให้เผ่าพันธุ์มนุษย์จ่ายราคา ในหมู่พวกเขาเผ่าพันธุ์วานได้รับผลกระทบอย่างมากเนื่องจากการตายของเศษ Demonic War โบราณไม่นานมานี้ เขากล้าดียังไงมาฆ่าเศษโบราณของเผ่าพันธุ์เรา เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องเหนื่อยกับการมีชีวิตอยู่ วันนี้เราจะชำระให้พวกเขา เสียงอันเยือกเย็นดังมาจากอาณาเขตของเผ่าพันธุ์วานและดังก้องไปทั่วโลก วันนั้นข่าวที่น่าตกใจทำให้ทั้งอีสแลนด์ตกตะลึง ประมุขทั้ง10ของเผ่าพันธุ์วานปรากฏตัวขึ้นและโจมตี7ประเทศโบราณที่ยิ่งใหญ่ของดินแดนตะวันออกมนุษย์หลายสิบล้านคนจมดิ่งลงสู่ความทุกข์ยากและทุกข์ทรมานเมืองหลวงของ7ประเทศโบราณที่ยิ่งใหญ่ถูกทำลายลงจนราบเป็นหน้ากลองประมุขมนุษย์3คนและราชามนุษย์กว่า20คนถูกสังหารเลือดได้เปื้อนแผ่นดินเป็นพันๆไมล์ประมุขของเผ่าพันธุ์โบราณได้ทำลายประเทศมนุษย์โบราณหลายแห่งในดินแดนตะวันออกทำให้ผู้คนเสียชีวิตหลายสิบล้านคน หลังจากที่ประมุขของเผ่าพันธุ์โบราณปรากฏตัวขึ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังทำลายล้างของพวกเขานั้นน่าตกตะลึงพวกมันสามารถทำลายประเทศมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดายและทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แม้แต่ประมุขมนุษย์ที่มีชื่อเสียงเพียงไม่กี่คนในดินแดนตะวันออกก็ถูกสังหารโดยประมุข10แห่งของเผ่าพันธุ์วาน FEO โศกนาฏกรรมดังกล่าวทำให้โลกตกตะลึงตามธรรมชาติและดึงดูดความสนใจของทุกคนใน5ภูมิภาคของทวีปแห่งแลนด์ ในเวลาเดียวกันมันยังกระตุ้นความโกรธของเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยความกลัวในพลังของพวกเขาในยุคบรรพกาลเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงยอมให้เผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นเข้ายึดครองดินแดนขนาดใหญ่เพื่อแสดงความจริงใจตั้งแต่พวกเขาปรากฏตัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตามประมุขของหมื่นเผ่าพันธุ์นั้นโหดเหี้ยมมากในตอนนี้พวกเขาได้ทำลาย7ประเทศโบราณที่ยิ่งใหญ่สังหารประมุขและกษัตริย์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์และแข่นฆ่ามนุษย์หลายล้านคนเลือดของพวกเขาเปื้อนดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่เป็นการเตือนมนุษยชาติหรือไม่ว่าหมื่นเผ่าพันธุ์กำลังจะกลับคืนสู่ตำแหน่งผู้ปกครองในยุคบรรพกาลแต่วิธีการดังกล่าวโหดร้ายเกินไปเพื่อเผ่าพันธุ์วานเราจะไม่ยอมแม้ว่าเผ่าพันธุ์วานจะเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่ทรงพลังซึ่งไม่ด้อยกว่าเผ่าพันธุ์ในอวกาศแต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ไม่ยอมใครผู้เชี่ยวชาญหลายคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอมตะในดินแดนตะวันออกถึงกับเปล่งเสียงออกมาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภายในดินแดนตะวันออกประมุขทั้ง7ยืนเด่นเป็นสง่าโดยปกติแล้วประมุขมนุษย์เหล่านี้จะบ่มเพาะอย่างสันโดษโดยหวังว่าจะทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรจิวเชียนเศษได้ในสักวันหนึ่ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่เผ่าพันธุ์วานทำให้พวกเขาโกรธและพวกเขาต้องมาเป็นการส่วนตัว ประมุขมนุษย์ทั้ง7ได้รวมตัวกันในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลั่วหยางพวกเขาไปแข่งวานด้วยกันเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม อย่างไรก็ตามก่อนที่กองทัพของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อมตะจะจากไปนักปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์วานก็มาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลั่วหยางและทำลายรูปแบบการปกป้องทำลายล้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด โดยธรรมชาติแล้วยังมีนักปราชญ์โบราณที่ถูกผนึกให้หลับลึกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลั่วหยางภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พวกเขาถูกบังคับให้ออกมาโชคไม่ดีเช่นเดียวกับนักปราชญ์โบราณของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอี้อายุขัยของพวกเขากำลังจะหมดลงและพวกเขากำลังจะจากไปตอนนี้ปราชญ์โบราณได้ออกมาต่อต้านแล้วพวกเขาต้องการนำปราชญ์โบราณแห่งวานลงแข่งกับพวกเขา อย่างไรก็ตามนักปราชญ์โบราณอีกคนหนึ่งจากเผ่าพันธุ์วานได้มาถึงอย่างลับๆพวกเขาเข้าร่วมกองกำลังและสังหารเศษโบราณของลูโอยางโฮลี่แลนด์ทำให้พื้นดินศักดิ์สิทธิ์เปื้อนด้วยเลือดศักดิ์สิทธิ์ ในวันนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลั่วหยางถูกทำลายข่าวดังกล่าวทำให้ดินแดนตะวันออกตกตะลึงไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นที่ระบายความไม่พอใจของพวกเขาพวกเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดที่ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นผู้ปกครองโลกนี้ความคิดของพวกเขายังคงติดอยู่ในยุคบรรพกาลที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังต่ำต้อย ตอนนี้พวกเขาได้ทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอมตะของมนุษย์เพื่อเป็นการเตือนเผ่าพันธุ์มนุษย์ ให้ตายเถอะเผ่าพันธุ์วานทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเขาคิดว่ามันยังเหมือนกับยุคบรรพกาลที่เราต้องยอมจำนนต่อเผ่าพันธุ์นับพันเพื่อหาเลี้ยงชีพหรือไม่ทุกวันนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอเหมือนในอดีตอีกต่อไปหลังจากยุคบรรพกาลเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และครอบครองโลกนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งได้รับการพัฒนามีแม้กระทั่งราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์อมตะนิรันดร์ที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ทิ้งไว้ข้างหลังพวกเขาคิดว่าเราจะถูกรังแกได้ง่ายๆเหรอนักปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์วานได้สังหารประมุขของเผ่าพันธุ์มนุษย์และทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ลงกับพื้นนี่เท่ากับเป็นการประกาศสงครามกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ปราชญ์โปรดดำเนินการและทำลายเผ่าพันธุ์ปลาวาฬนำความยุติธรรมมาสู่มวลมนุษย์โลกสั่นสะเทือนและมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนก็เดือดดาลพวกเขาหวังว่าเศษที่เป็นมนุษย์จะดำเนินการและทำลายล้างเผ่าพันธุ์วานเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับมนุษย์ที่ตายไป เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเพียงเผ่าพันธุ์ที่ตกต่ำลงใต้เท้าของเราไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหากไม่ใช่เพราะเผ่าพันธุ์ของเราทั้งหมดเข้าสู่ห้วงนิทราหลังยุคดึกดำบรรพ์เผ่าพันธุ์มนุษย์คงไม่สามารถครองโลกได้นักปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์โบราณพูดโดยไม่สนใจความโกรธของเผ่าพันธุ์มนุษย์เขาถึงกับฆ่ามนุษย์ทั้งหมดในเมืองมนุษย์เพื่อเปลี่ยนให้เป็นอาหารฟันและปากของเขาเปื้อนเลือดมนุษย์เขาพูดต่ออย่างเย็นชามนุษย์ผู้ต่ำต้อยเจ้าเป็นเพียงอาหารของเราคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะครอบครองดินแดนนี้สละดินแดนทั้งหมดของคุณโดยเร็วที่สุดคุณจะครอบครองรัศมี1 ล้านไมล์และได้รับการเลี้ยงดูจากเผ่าพันธุ์ของเราคุณจะรักษาสาขาของเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยเสนอมนุษย์1 ล้านคนให้เราอย่างสม่ำเสมอบทที่98ทัศนคติต่อมนุษย์ 3. คำพูดของเขาโหดร้ายโดยไม่สนใจมนุษย์โดยสิ้นเชิงเขามองว่าพวกมันเป็นหมูและแกะที่ถูกเลี้ยงไว้ในกรงขังพร้อมที่จะถูกฆ่าได้ทุกเมื่อ เผ่าพันธุ์โบราณค่อนข้างน้อยที่เห็นด้วยกับคำพูดของเศษโบราณนี้พวกเขาปฏิบัติต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ในฐานะเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยเสมอมาและไม่เคยมองพวกเขาอย่างจริงจัง ที่สำคัญกว่านั้นมนุษย์บางคนยืนอยู่กับเผ่าพันธุ์อื่นและได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม ฉันไม่คิดว่าเผ่าพันธุ์โบราณนั้นผิดถ้าไม่ใช่เพราะเศษมนุษย์ผู้ลึกลับที่กำจัดเผ่าพันธุ์อวกาศเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นเหล่านี้คงไม่โกรธและโจมตีเราขนาดนี้ ถูกเตองอ คุณควรก้าวออกมารับผิดชอบทั้งหมดทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ ฉันแนะนำให้มนุษย์เศษก้าวไปข้างหน้าและแบกรับความผิดพลาดทั้งหมดปล่อยให้ตัวเองถูกลงโทษโดยเผ่าพันธุ์โบราณสิ่งนี้อาจลดความเกลียดชังที่พวกเขามีต่อเราถ้าไม่ใช่เพราะคุณเผ่าพันธุ์โบราณคงไม่โกรธแค้นและโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์จนทำให้ต้องสูญเสียชีวิตมากมายขนาดนี้คำเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุด บางคนอยู่ข้างมนุษย์เศษในขณะที่คนอื่นดื้อรั้นโดยกำเนิด โดยเชื่อว่าเศษที่เป็นมนุษย์จำเป็นต้องโดดเด่น สิ่งนี้ทำให้ผู้อาวุโสและสาวกทุกคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตยีโกรธพวกเขาทั้งหมดเดาว่าการกำจัดเผ่าพันธุ์ในอวกาศเป็นการกระทำของเอลเดอร์คิง การแข่งขันในอวกาศนั้นก้าวร้าวมากในตอนนั้น ไม่ปฏิบัติต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยความเคารพเพียงเล็กน้อย พวกเขายังกล้าที่จะกวาดล้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเป็นอมตะ และประมุขหนุ่มยังขอให้หลิงรันมาเป็นผู้หญิงของเขาด้วยซ้ำ เอลเดอร์คิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือทำ การเคลื่อนไหวนี้ยังทำให้เผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นตกใจ โดยแจ้งว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังมีเศษที่ไม่มีใครเทียบได้มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ต่ำต้อยจากยุคบรรพกาลไม่อาจกลั่นแกล้งได้ตามใจชอบ อย่างไรก็ตามมีบางคนที่เคยชินกับการเป็นคนเฝ้ารั้วอยู่เสมอแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีอำนาจอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังถือว่าเผ่าพันธุ์อื่นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งซึ่งพวกเขาต้องเงยหน้าขึ้นมอง ผู้อาวุโสและสาวกของไตยีโฮลี่แลนด์ต้องการทำสงครามและฆ่าคนเหล่านี้ สิ่งนี้ถูกหยุดโดยหลิงรันเธอพูดอย่างเย็นชาว่ามีคนแบบนี้อยู่เสมอคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ คุณสามารถดูได้เท่านั้นข้าทนไม่ได้ที่ราชาผู้อาวุโสถูกพวกเขาเย้ยหยันเขาเป็นวีรบุรุษของเผ่าพันธุ์ของเราศิษย์คนหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นเคือง หลิงรันตอบว่านั่นเป็นสาเหตุที่ราชาผู้อาวุโสไม่เต็มใจเปิดเผยตัวตนของเขาฉันเชื่อว่าเขาจะไม่ถือสาตอนนี้เอลเดอร์คิงกำลังฝึกฝนอย่างสันโดษอาจเป็นเพราะเขาได้รับบาดเจ็บที่รักษาไม่หายจากการต่อสู้กับการแข่งขันในอวกาศเราไม่สามารถรบกวนเขาได้ในขณะนี้คุณเข้าใจไหม ผู้อาวุโสและสาวกหลายคนพยักหน้าด้วยความคับข้องใจ นักปราชญ์โบราณจากเผ่าพันธุ์วานได้ทำลายประเทศของมนุษย์โบราณ ซึ่งแต่เดิมมีประชากรมากกว่า100 ล้านคน และตอนนี้กลายเป็นดินแดนแห่งความตายพวกมันทั้งหมดกลายเป็นอาหารและเข้าสู่ท้องของเศษโบราณเขาแสดงท่าทางพึงพอใจและกล่าวว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นอาหารของพวกเราจริงๆหลังจากกินมนุษย์ไป300 ล้านคนเลือดของฉันก็ดีขึ้นมากฉันค่อยๆกลับสู่จุดสูงสุดของฉันได้รับการตรวจสอบแล้วติดตาม โดยธรรมชาติแล้วการกระทำนี้ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์โกรธมากเผ่าพันธุ์วานมองว่ามนุษย์เป็นอาหารนอกจากนี้พวกมันยังกินมนุษย์หลายร้อยล้านคนทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์โกรธมาก ทันใดนั้นเศษจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้เริ่มทำสงครามศักดิ์สิทธิ์กับเศษโบราณของเผ่าพันธุ์วาน ว่ากันว่าการต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลา1วันและ1คืนในท้ายที่สุดเศษที่เป็นมนุษย์ก็พ่ายแพ้และเศษโบราณของเผ่าพันธุ์วานก็ตัดแขนของเศษที่เป็นมนุษย์ออกสองข้างเขากลับมาพร้อมกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่และชื่อเสียงที่เติบโต เผ่าพันธุ์มนุษย์ยิ่งบึ้งตึง แต่พวกเขาทำอะไรไม่ได้เพราะแม้แต่เศษที่เป็นมนุษย์ก็ยังพ่ายแพ้พวกเขาจะต่อสู้กับเขาได้อย่างไร ในเวลาเดียวกันกลุ่มเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังในยุคดึกดำบรรพ์กว่า100กลุ่มที่นำโดยเผ่าพันธุ์วานเริ่มยึดครองดินแดนมนุษย์ในดินแดนตะวันออก มากกว่าครึ่งหนึ่งของเผ่าพันธุ์โบราณเหล่านี้มีปราชญ์โบราณพวกที่ทรงพลังเช่นเผ่าพันธุ์วานมีปราชญ์โบราณหลายคนในขณะที่ที่เหลือมีประมุขบาฮอวงสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปและยึดครองดินแดนอันกว้างใหญ่ แม้ว่าจะมีโรงเรียนแห่งความคิดหลายร้อยแห่งในดินแดนตะวันออก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมรดกอมตะที่ให้กำเนิดปราชญ์โบราณแต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดธรรมดามากพวกเขาไม่มีแม้แต่ประมุขบาฮอวงพวกเขาจะต่อต้านเผ่าพันธุ์โบราณเหล่านี้ได้อย่างไร ดินแดนตะวันออกกำลังถูกยึดครองโดยเผ่าพันธุ์โบราณที่น่าสะพรึงกลัว แม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีเศษแต่พวกมันก็มีน้อยมากเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์อื่นๆในวันนี้เศษโบราณของเผ่าพันธุ์วานประกาศว่าเศษมนุษย์ที่กำจัดเผ่าพันธุ์ในอวกาศจะต้องปรากฏตัวด้วยตนเองที่ออเรสกาเทอริง3 เดือนต่อมาเพื่อเสนอคำขอโทษที่ต่ำต้อยและทำลายการฝึกฝนของเขา ถ้าเขาไม่ออกมาในวันเดียวเผ่าพันธุ์วานจะทำลายประเทศมนุษย์ ภายใน1 เดือนพวกเขาจะทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาจะฆ่าจนกว่าเศษที่เป็นมนุษย์จะออกมา บทที่ 99 ออกจากความสันโดษ ที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอี้ ฉินเฉินฝึกฝนอย่างสันโดษด้วยความช่วยเหลือของเทคนิคอิมพีเรียลการแปลงร่างนับไม่ถ้วน เขาได้กลั่นกรองแหล่งที่มาของเศษสี่แหล่งก่อนไม่ต้องสงสัยเลยว่าแหล่งปราชญ์ทั้งสี่ช่วยให้เขาก้าวไปสู่ระดับอื่นในเวลาอันสั้นไปถึงระดับที่ 5 ของอาณาจักรนักปราชญ์ และเขาอยู่ในช่วงปลายของระดับ 5 อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้ฉินเฉินรู้สึกหมดหนทางแหล่งที่มาของเศษทั้งสี่เป็นแหล่งเศษของเศษทั้งสี่แหล่งที่มาของพลังของเศษทั้งสี่ได้ปรับปรุงขอบเขตของกินเชนขึ้นมากกว่าหนึ่งระดับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นใครจะจินตนาการได้ว่ามันยากเพียงใดสำหรับชาโอติกเศษอย่างเขาในการปรับปรุงอาณาจักร อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากแหล่งที่มาของเศษทั้งสี่ที่เขาได้รับจากการฆ่าเศษโบราณทั้งสามของการแข่งขันในอวกาศและเศษเดโมนิกวอลโบราณแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแหล่งที่มาของเศษคิง แม้ว่าเศษคิงของการแข่งขันในอวกาศจะเสียชีวิตไปแล้วในผนึกและแหล่งที่มาของเศษคิงที่ทิ้งไว้นั้นอ่อนแอกว่าแหล่งที่มาของเศษคิงที่ยังมีชีวิตอยู่มากเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นแต่ก็ยังเทียบได้กับแหล่งที่มาของเศษทั่วไป10แห่ง ดังนั้นฉินเฉินจึงใช้เวลา3 เดือนในการปรับแต่งแหล่งที่มาของเศษคิงให้สมบูรณ์และไปถึงจุดสูงสุดของระดับที่6ของอาณาจักรเศษ กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาสามารถเข้าสู่ระดับ7ได้ตลอดเวลาหากมีโอกาสเพียงพอ ฉินเฉินซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับ6ของอาณาจักรเศษนั้นมีพลังมากกว่าเมื่อก่อนมาก ฉินเฉินเชื่อว่าพลังการต่อสู้โดยรวมในปัจจุบันของเขาแข็งแกร่งกว่าปราชญ์สูงสุดหลายคนเขาอาจจะสามารถข้ามอาณาจักรและแข่งขันกับเศษคิงได้ ฉินเฉินไม่ได้ออกมาจากความสันโดษในทันทีเขายังคงปรับแต่งเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์อีก 2-3 เม็ดเพื่อรวบรวมความสามารถในการฝึกฝนของเขาเขายังฝึกฝนความรู้เหนือธรรมชาติทุกประเภทเพื่อให้คุ้นเคยกับพวกมันมากขึ้น ในที่สุดเขาก็นำเจดีย์รกร้างออกมาและศึกษาอย่างรอบคอบ ฉินเฉินรู้เพียงว่าเจดีย์รกร้างนี้เป็นอาวุธโบราณดั้งเดิมจากยุคฝังศพบนสวรรค์และเจ้าของเดิมดูเหมือนจะเป็นจักรพรรอดิดหวาง แม้ว่าฉินเฉินจะไม่รู้ว่าจักรพรรอดิดหวางคือใครแต่ก็ไม่ได้หยุดเขาจากการคิดว่าจักรพรรอดิดหวางเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างน้อยเขาอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิหรือแม้แต่ระดับจักรพรรดิสวรรค์ สำหรับวิธีการใช้เจดีย์รกร้างฉินเฉินรู้อยู่แล้วว่าการผสมพลังศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาจะไม่ประสบความสำเร็จการฟื้นตัวของเจดีย์รกร้างเป็นเพราะอิทธิพลของเงาศักดิ์สิทธิ์รกร้าง บรรพบุรุษโบราณของการแข่งขันอวกาศเคยกล่าวไว้ว่าจักรพรรอดิดหวางดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับจักรพรรดิไถ่หวงกึ่งจักรพรรดิชื่อของพวกเขาทั้งสองมีคำว่าหวางอยู่ในนั้นมันเหมือนกันสำหรับอาวุธฉินเฉินเชื่อว่าไถ่หวงน่าจะเป็นลูกหลานของจักรพรรดิสูงสุดหวง นั่นคือการคาดเดาทั่วไปแน่นอนที่สำคัญกว่านั้นเจดีย์รกร้างนี้ไม่ธรรมดาแม้แต่ภาพลวงตาของบรรพบุรุษโบราณของการแข่งขันในอวกาศก็ไม่สามารถต้านทานได้และแตกสลายในการโจมตีครั้งเดียวถ้าเขาใช้มันได้ดีฉินเฉินอาจจะฆ่าเศษคิงได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทันตั้งตัวเศษคิงก็จะสูญเสียครั้งใหญ่และอาจถูกฆ่าตาย อาวุธชนิดใดที่เป็นอาวุธโบราณดั้งเดิมฉินเฉินอยากรู้อยากเห็นมากเขาไม่คุ้นเคยกับแนวคิดของอาวุธโบราณดั้งเดิมไม่มีบันทึกเกี่ยวกับพวกเขาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่อี้ ราชวงศ์ฉินที่ยิ่งใหญ่ราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์อมตะที่จักรพรรดิซือทิ้งไว้เบื้องหลังน่าจะมีบันทึกที่เกี่ยวข้องกัน เขารู้สึกว่าเขาควรเดินทางไปที่ราชวงศ์ฉินหากจำเป็น เมื่อฉินเฉินออกมาจากความสันโดษดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่อี้ทั้งหมดก็ตื่นตัวตามธรรมชาติซึ่งดึงดูดหลิงรันลู่ซวนและบุคคลสำคัญอื่นๆอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ดูดีเกินไป เกิดอะไรขึ้น หัวใจของฉินเฉินจมดิ่งลงเขามีความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลิงรันไม่ได้ปิดบังอะไรเธอริเริ่มที่จะบอกฉินเฉินทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกไปอย่างสันโดษแม้ว่าเธอจะไม่ได้พูดอะไร ฉินเฉินก็จะรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอน เมื่อฉินเฉินได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุดและการกระทำของเผ่าพันธุ์โบราณนับหมื่นต่อมนุษย์สีหน้าของเขามืดมน เห็นได้ชัดว่าพวกมนุษย์ไม่ค่อยสบายนักในขณะที่เขาอยู่อย่างสันโดษ เนื่องจากการทำลายล้างของการแข่งขันในอวกาศเผ่าพันธุ์โบราณจำนวนมากจึงมุ่งเป้าไปที่มนุษย์มนุษย์จำนวนมากในดินแดนตะวันออกพบกับหายนะแม้แต่ประเทศมนุษย์โบราณบางแห่งก็ถูกทำลายและมนุษย์หลายพันล้านคนก็กลายเป็นอาหารของปราชญ์โบราณของเผ่าพันธุ์อื่น เผ่าพันธุ์โบราณเหล่านี้คิดจริงๆเหรือว่าไม่มีเศษในมนุษย์ การแสดงออกของกินเชนมืดมนและหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและความโกรธ หากเป็นเพียงสงครามระหว่างมนุษย์เขาจะไม่สนใจแม้ว่าผู้คนจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหลายร้อยล้านคนก็ตามนี่คือกฎของป่าในหมู่มนุษย์มันเป็นกฎแห่งการอยู่รอดในโลกนี้ แต่เขาจะโกรธมากหากเผ่าพันธุ์อื่นเข้ามาแทรกแซง ในฐานะมนุษย์เขาต้องปกป้องมนุษย์ ปราชญ์เฉิน ลอร์ดดราก้อนมาแล้วเมื่อเขาเห็นความตกใจและความโกรธบนใบหน้าของฉินเฉิน เขารู้ว่าฉินเฉินรู้ทุกอย่างแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไร คุณพยายามเกลี้ยกล่อมฉันหรือเปล่า ฉินเฉินมองไปที่ลอร์ดมังกรและถาม ลอร์ดดราก้อนพยักหน้าและพูดอย่างรวดเร็วว่า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องโกรธมากปราชญ์เฉินอย่างไรก็ตามฉันหวังว่าคุณจะไม่ไปงานเลี้ยงร้อยเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์วานได้วางกับดักและหวังว่าคุณจะก้าวเข้ามา ฉินเฉินตอบว่าแน่นอนฉันรู้แต่ถ้าฉันไม่โดดเด่นเผ่าพันธุ์โบราณจะมุ่งเป้าไปที่มนุษย์ตอนนี้ผู้คนหลายพันล้านคนเสียชีวิตเพราะฉันฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโดดเด่นลอร์ดดราก้อนเงียบเขาคิดอยู่เสมอว่าแม้ว่าความกล้าหาญในการเพาะปลูกของเศษเชนจะแข็งแกร่งมากแต่ดูเหมือนว่าเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนของเขาและไม่สนใจโลกภายนอก ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคิดผิดเศษเชนต้องการยืนหยัดเพื่อมนุษย์ลอร์ดดราก้อนกล่าวว่าเศษเชนพาฉันไปกับคุณอย่างน้อยที่สุดเมื่อมีฉันอยู่เคียงข้างคุณเราอาจจะสามารถแก้ไขอันตรายบางอย่างได้เขาเกิดมาในเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์โบราณทั้งหมื่นต้องเคารพต่อเผ่าพันธุ์มังกรแม้แต่กลุ่มจักรพรรดิโบราณก็เหมือนกัน ฉินเฉินมองไปที่เขาและยิ้มก็ได้เขาพูด ในขณะนี้มีกลุ่มคนปรากฏขึ้นบุคคลที่เป็นผู้นำคือบุคคลผู้สูงศักดิ์ที่สวมชุดคลุมมังกรไม่ใช่ใครอื่นนอกจากผู้ปกครองคนปัจจุบันของราชวงศ์ฉินที่ยิ่งใหญ่กินเฟง รัฐมนตรีสมาชิกราชวงศ์ฉินหลายคนทำความเคารพฉินเฉินพวกเขาไม่กล้าที่จะเพิกเฉยต่อเขาเพราะพวกเขารู้ว่าฉินเฉินได้กลายเป็นปราชญ์แล้ว ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ตื่นเต้นเช่นกันความจริงที่ว่ารัฐมนตรีได้กลายเป็นเศษนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อราชวงศ์ฉิน ฉินเฉินพยักหน้าเล็กน้อยและมองไปที่พี่ชายคนที่9ของเขาฉินเฟิงเขารู้ว่าฉินเฟิงกำลังจะบอกความลับบางอย่างกับเขาดังนั้นเขาจึงแยกตัวเองออกจากโลกภายนอกทันทีและทำให้คนอื่นไม่รู้ ฉินเฉินฉันรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ดินแดนตะวันออกฉันไม่สามารถหยุดคุณได้แต่ฉันมาที่นี่เพื่อมอบบางสิ่งให้กับคุณฉินเฟิงกล่าว ฉินเฉินตกตะลึงเล็กน้อยทันใดนั้นกินเฟงก็หยิบตราประทับของจักรพรรดิออกมามีมังกรบรรพบุรุษเกาะอยู่บนนั้นเป็นเรื่องที่พิเศษมากและทำให้ฉินเฉินตกตะลึงนี่คือตราประทับของจักรพรรดิที่สามารถปลุกชะตากรรมของราชวงศ์ฉินได้มันน่าตกใจมาก เราต้องรู้ว่าชะตากรรมของราชวงศ์ที่ไม่มีวันตายนั้นแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ ด้วยความสามารถในการบ่มเพาะของกินเฟงในอาณาจักรกิยาวชะตากรรมของราชวงศ์ที่เขาสามารถขับเคลื่อนด้วยตราประทับของจักรพรรดิเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันก็เพียงพอแล้วที่จะทัดเทียมกับประมุข หากผู้อาวุโสถือตราประทับของจักรวรรดิพลังแห่งโชคชะตาของประเทศที่เขาสามารถระดมได้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติและจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาที่จะแข่งขันกับเศษ ตอนนี้ถ้ากินเชนซึ่งเป็นชาโอติกเศษเป็นผู้ควบคุมมันพลังแห่งชะตากรรมของประเทศจะเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการและเขาจะสามารถต่อต้านหรือแม้แต่ปราบปรามเศษ คิงเป็นอาวุธสำคัญของประเทศที่ยิ่งใหญ่พี่ชายคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ฉินเฉินปฏิเสธทันที เขาจะเอาอาวุธสำคัญของประเทศที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไปได้อย่างไร เมื่อคนนอกรู้เรื่องนี้พวกเขาจะใช้โอกาสนี้จัดการกับกินเฟงแม้ว่าฉินเฟิงจะเป็นจักรพรรดิแต่เขาก็น่าจะถูกปลดตำแหน่ง นอกจากนี้ตราประทับของจักรพรรดิยังเป็นอาวุธสำคัญในการระงับชะตากรรมของราชวงศ์ฉินนอกจากนี้ยังเป็นมาตรการป้องกันของกินเฟงและขาดไม่ได้ริวโนแอล คอควาย กินเฟงส่ายหัว กินเชนคุณเป็นรัฐมนตรีของราชวงศ์กินที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครอยู่เหนือคุณนอกจากจักรพรรดิคุณยังเป็นสมาชิกของราชวงศ์ฉินผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วยคุณมีคุณสมบัติโดยธรรมชาติที่จะถือตราประทับของจักรพรรดิคุณเป็นตัวแทนของมนุษย์ในการเดินทางครั้งนี้ในฐานะหนึ่งในราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์จะไม่มีใครกล้าพูดอะไรหากราชวงศ์ฉินยิ่งใหญ่ช่วยคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉินทำได้เพียงยอมรับด้วยความขอบคุณด้วยตราประทับของจักรวรรดิเขายิ่งมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้กินเฟงยังได้รับแจ้งถึงข้อมูลสำคัญชิ้นหนึ่งตราประทับของจักรพรรดิเป็นอาวุธที่สำคัญของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์และมันยังสามารถกระตุ้นอาวุธของจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฉินในช่วงเวลาวิกฤต